สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง The Tarot is Art นะคะ กับหน่องเช่นเคยนะคะ คลิปนี้เราจะมาทำหัวข้อ Pick a Deck หัวข้อที่ชื่อว่า เขาคนนั้นนะคะ พูดถึงคุณกับคนอื่นว่าอย่างไรนะ ก็จะมีไพ่ให้เลือกทั้งหมด 3 กองนะคะ กองแรกก็จะเป็นกองสีฟ้าฟ้าเขียวๆนะคะ กองที่ 2 ก็จะเป็นสีแดง กองที่ 3 ก็จะเป็นสีเขียวเหลืองนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ทำ time stamp ล่วงหน้านะคะหน่องเป็นหมอดูที่ไม่ทำ time stamp อยู่แล้วนะคะ ก็เพื่อนๆสามารถกอไปได้อยู่แล้วล่ะนะคะ เพราะว่ามันก็มีแค่3ไพ่3กองเนาะ ทำสมาธินึกถึงคนคนนั้นของคุณนะคะ มีหลายคนเล่นหลายคนก็ได้นะจ๊ะ เพราะว่าเป็น attitude ที่แตกต่างกัน แต่อย่าลืมว่านี่คือเป็นการอ่านแบบ general นะคะ ดวงส่วนตัวอาจจะเป็นอะไรที่ work มากกว่านะคะ ngng789 แอดมาได้เลยนะคะ แอดไลน์รายละเอียดการดูดวงส่วนตัวก็ อยู่ที่ด้านล่างโปรไฟล์แล้วนะคะ อ่ะ pause คลิปแล้วก็ทำสมาธิเลือกนะคะน้องจะไม่รอละ เพราะว่า เราจะ รีบทำแล้วก็รีบอัพ แล้วก็พรุ่งนี้เช้าก็จะมาอัพคลิปนะคะ ดึกมากตอนนี้นะคะ ประมาณตี 3กว่าๆได้ที่น้องทำคลิปนะคะ อ่ะไปดูกันนะคะ เพื่อนๆที่เลือกไพ่กองสีฟ้านะคะ ฟ้าเขียวๆนิดนึง เขียวเข้มเนี่ยกองแรกนะคะเขานั้นนะคะ เขาคนนั้นของคุณนะ เขาพูดถึงคุณกับคนอื่นว่าอย่างไร นะจ๊ะ ดู energy เขาหน่อยนะคะ มาส่องกัน เด็กถือไม้เท้าเขาบอกว่าคุณเนี่ยมี energy ที่ร่าเริงสดใสมากเลยนะ คะ เป็นคนที่มีไฟ ร่าเริงสดใส เหมือนอยู่กับคุณอะ มีความกระตือรือร้นตลอดเวลา คุณเป็นคนที่แต่งตัวค่อนข้างดี มี taste ที่ค่อนข้างหรูหรา หรือพูดอีกนัยหนึ่งก็คือเป็นคนที่ชอบแบบ material อะ material girls เป็นคนที่ชอบมีเครื่องประดับ เป็นคนที่ชอบแต่งตัวแบบเรียบหรูดูแพงไม่โป๊นะคะ The Devil ตัวคุณมี sex appeal สูงมากนะคะ มีแรงดึงดูดทางเพศค่อนข้างเยอะ ถ้าในลักษณะที่ คุณมีเพศสัมพันธ์ กันแล้วน้องมองว่าในทัศนคติของเขาอะเขารู้สึกว่าคุณเพจมากนะคะคุณมีแรงดึงดูดทุกเพศ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชาย คุณจะมีเสน่ห์กับคนรอบข้างมากๆนะคะ ประมาณนั้น คุณเป็นคนความต้องการสูง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินนะคะ แต่มันจะหนักไปที่เรื่องเงินแน่เห็นปะ ไม่ทันขาดคำ คุณเป็นคนชอบความมั่นคงมากในขณะเดียวกันคือคุณเป็นคนใจดี แต่ข้อเสียของความใจดีของคุณก็คือ เขารู้สึกว่าคุณใจดีให้กับคนที่ ไม่ควรจะให้โอกาส เช่น อาจจะใจดีมากๆจนบางครั้งช่วยเหลือทางการเงินหรือแบบ ใส่เปย์อะไรเงี้ย ก็ เขาก็รู้สึกว่ามันก็ไม่จำเป็นที่จะต้องให้ถึงขนาดนั้นก็ได้ บางครั้งคุณช่วยเหลือคนอื่นแล้วคุณก็เดือดร้อนเองด้วยนะคะ โดนโกง โดนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณมีความเป็นผู้ใหญ่ที่มีความเป็นเด็กอยู่ หกไม้เท้า คุณเป็นคนที่ เขาเรียกว่าไงอ่ะ ชอบ ให้ชีวิตตัวเองอ่ะ success กับเรื่องใดเรื่องหนึ่ง อาจจะเป็นการงานการเงินหรือโปรเจกต์หรืออะไรสักอย่างคุณจะทุ่มเทกับสิ่งนั้นมากๆนะคะ คุณเป็นคนที่ทำงานเก่ง เรารักความสำเร็จ สูง เป็นคนที่ทำอะไรช้าๆ ไม่รีบไม่ร้อน แต่ขอให้ผลที่มันออกมา คือ work นะคะ เขาพูดอะไรอีก ดูสิ Judgment คือคุณเป็นคนตรงไปตรงมา คุณเป็นคนไม่อ้อมค้อมนะคะ ถ้าพูดก็คือพูด แบบติดขาดจริงจัง แล้วก็ ไม่ใช่คนที่จะแบบมาอ่อล้อฉอล้อหรือแบบ เลียแข้งเลียขาใครอะ งงปะ ไม่ คือจุดยืนชัดเจนนะคะ ในกองนี้ เขาพูดว่าอะไรอีกดูซิ กับเพื่อนๆกองนี้อ่ะ หนึ่งไม้เท้าใช่ คุณเป็นคนมีความคิดสร้างสรรค์ เป็นคนที่มี passion แล้วก็เป็นคนที่อย่างที่บอกมีคนมาตกหลุมรักคุณเยอะมาก สี่ดาบ แต่ข้อเสียของคุณก็คือ หนึ่ง คุณอาจจะเป็นคนขี้เกียจ <laughs> บางครั้งคุณดูช้ามากๆ ขี้เกียจมากๆ ในสายตาเขานะคะ แล้วก็อาจจะมองโลก negative แล้วก็ค่อนข้างปิดหูปิดตาอะไรอย่างเงี้ย ไม่ค่อยฟังใครเท่าไหร่ นะคะ สามไม้เท้า คุณเพ้อฝันเลยนะ คุณเป็นคนชอบมีจินตนาการ ชอบมอง อะไรที่มันเป็นเรื่องของอนาคตเยอะมากนะคะ แล้วก็คุณเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองมาก แต่ว่าหลายๆครั้งเนี่ย เขามองว่าความมั่นใจตรงนี้ ถ้ามันมีมากเกินไปอ่ะ มันกลายเป็นว่าคุณกลายเป็นคนหัวดื้อหัวรั้น เป็นคนดื้อเงียบนะคะ เป็นคนไม่ค่อยฟังใคร มีทิฐิ มีอีโก้ ใช่ เรามีแบบความมุ่งมั่น กองนี้เป็นผู้หญิงที่มุ่งมั่น เป็นผู้ชายที่มุ่งมั่นมากๆ แต่หลายๆครั้งคือ คนรอบข้าง แบบสะกิดเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นๆ เฮ้ยเฮ้ยอย่างนั้นอย่างนี้ 1 2 3 4 ฟังฉันบ้าง คุณไม่พูด ไม่ใช่คุณไม่พูด คุณไม่ฟัง คุณจะทำเป็นเหมือนว่าฟังแต่คุณจะไม่เชื่อในสิ่งที่คนอื่นพูดนะคะ เป็นยังไงอีกอะ Justice คุณนะเป็นคนที่ perfectionist เป็นคนใช้เหตุผลสูง The World รักความสมบูรณ์แบบมากๆนะคะ The Tower ในขณะเดียวกันก็คือคุณหันพันแลนนะคะ เหมือนเป็น พวกธาตุดินกับธาตุไฟผสมรวมกันอะนะคะ กองนี้เท่าที่น้องเห็น เป็นคนจู้จี้จุกจิกกันนะในบางท่านอะนะคะ เพราะรักความสมบูรณ์แบบเนี่ยอะไรประมาณนี้นะจ๊ะ โอเค เรียบร้อยนะคะสำหรับไพ่ กองแรกที่เพื่อนๆเลือกนะคะ ก็ นั่นแหละจ้ะ <laughs> อ่ะ เดี๋ยวไปดูกัน กองที่2นะคะ ก็จะเป็นกองสีแดงนะคะ นี่กองนี้ มาดูกันว่าเขาพูดถึงคุณนะคะ กับคนอื่นว่ายังไงนะคะ เพื่อนๆที่เลือกไพ่กองสีแดง พูดถึงคุณยังไงคะ แฮงแมน คือคุณน่ะเป็นคนที่เขาเรียกว่าไงอะ เป็นคนที่ใช้เหตุผลสูง แล้วค่อนข้างที่จะยึดติดกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งมากๆนะคะ เป็นคนที่มีมุมมองแปลกๆใหม่ๆ ชอบอยู่กับตัวเอง ชอบอยู่กับ เรื่องเรื่องหนึ่ง แล้วก็ทบทวนจนแบบ เขาเรียกว่าไงอะ จนคนอื่นน่ะไม่สามารถเข้าถึงคุณได้ คือคุณเป็นคนสม่ำเสมอ มีข้อดีที่สม่ำเสมอ มีข้อเสียที่สม่ำเสมอ แล้วคุณเป็นคนที่ขยันทำมาหากิน เป็นคนที่ตั้งใจทำอะไรอย่างสุดฝีมือ อะไรประมาณนี้ ถ้าคุณรักใคร คุณก็จะตั้งใจดูแลคนนั้นเป็นอย่างดี อะไรประมาณนั้นนะคะ แล้วเป็นคนที่ไม่ชอบเอาเปรียบใครด้วย แต่ในขณะเดียวกันก็คือสิ่งที่คุณไปยึดติดอ่ะ คุณน่ะกำลังจะทำให้ตัวคุณเอง toxic โดยที่คุณคิดมาก คิดมากแล้วมันกลายเป็นว่า ประสาทจะกิน หรือ คิดเยอะเกิน จมดิ่งมากเกินไป มันเลยทำให้ตัวคุณน่ะนอนน้อย นอนไม่หลับ มันส่งผลกระทบกับสุขภาพ แล้วเขายังบอกอีกว่าคุณเนี่ย พอนอนไม่พอก็จะขี้เหวี่ยงอะไรประมาณนั้นนะคะ อารมณ์แปรปรวนเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย <laughs> อะไรประมาณนั้น ปรับตัวไม่ทันนะคะ แต่ในข้อดีของคุณตรงนี้ก็คือคุณจะเป็นคนไม่ค่อยมีปัญหากับใคร ไม่ชอบมีปัญหากับใคร จะชอบประนีประนอมปองดองกับคนอื่นมากกว่าอะไรประมาณนี้นะคะ ถ้าใครทะเลาะกันคุณสามารถไปเป็นตัวกลางในการจะสื่อสารหรือบอกหรือเคลียร์หรือแบบ ประนีประนอมให้คนทั้งสองฝั่งอะ คืนดีกันได้ อันนี้คือข้อดีของคุณนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือ การที่คุณมุ่งมั่นตั้งใจในการทำงานในการแบบเป็น perfectionist หรือว่าเป็นคนที่ ตั้งใจทำอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งอะ คุณสามารถบริหารจัดการมันได้อย่างดี แต่ในขณะเดียวกันก็คือจะผ่านกระบวนการคิดที่ค่อนข้างเยอะ ละเอียดกว่ากองแรกอีกน้องจะบอกให้ คนคนนี้คนกองสองอะ ละเอียดจนตัวเองต้องร้องไห้อะนะคะ สามเหรียญเนี่ยคือคุณเป็นคนกลางที่ดีมากๆ เป็นที่ปรึกษาเป็นอะไรอย่างเงี้ย ให้คนอื่นอะดีมากนะคะ ในขณะเดียวกันตัวตนของคุณก็คือจะเป็นคนที่ใช้เหตุผลสูงนะคะ แต่ในขณะเดียวกันอะลึกๆแล้วคุณเป็นคนอ่อนไหว เป็นคนเข้าใจถึงความรู้สึกของผู้อื่นอยู่เสมอ ภายนอกเข้มแข็งนะคะ แต่ภายในก็คือแบบอ่อนแอเหมือนกัน ข้างนอกก็ดูดุๆไปอย่างนั้นนะคะ เหมือนพยายามปกป้องตัวเอง ดื้อเงียบด้วยในบางท่าน เอาตัวรอดเก่งนะคะ นะ ชอบวางแผนเสมอทำอะไรอะ แล้วก็เป็นคนที่ตรงไปตรงมามากๆนะคะ หลายครั้งที่คุณพูดตรงไปตรงมา มันทำให้คำพูดของคุณเนี่ย คำพูดของคุณมันทำให้คนฟังอะเสียดแทงหัวใจ แล้วรู้สึกว่า เฮ้ย ทำไมเขาพูดตรงจังอะไรประมาณนั้นนะคะ แต่จริงๆแล้วคุณเป็นคนที่มีจิตใจดีนะ ช่วยเหลือทุกคนได้เลย แล้วก็ไม่ค่อยอยากพึ่งพาใครด้วย พอบทตัวเองเจอเรื่องเศร้าหรือเรื่องทุกข์ๆอะไรเงี้ย คือหันมาหาใครก็ไม่มีใครให้ช่วยเหลือเลยนะคะ ด้วยความที่เราดูเป็นลุคแบบตรงไปตรงมาหรือแบบเป็นคนที่ดูแบบเย็นชาหรือดูเป็นคนที่แบบไม่ค่อยมีความรู้สึกอะไรอะไรเงี้ย เขาเลยมองว่าคุณเป็นคนที่เข้มแข็งแต่จริงๆแล้วไม่นะ คือคุณก็เป็นคนที่เซนซิทีฟเหมือนกันนะคะ คิดมากด้วยซ้ำนะคะ The Death เป็นคนโมโหร้ายนี่นะคะ แปดไม้เท้า เป็นคนที่มีความมุ่งมั่นในเรื่องของงานเงินมากๆนะคะ The Tower หุนหันพลันแล่นนะ เป็นคนที่คิดจะทำอะไรก็ทำนะคะ บางครั้งคือเร็วจนคนอื่นตามไม่ทันอย่างที่บอกนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีเสน่ห์มากนะ ถึงจะมีความเย็นชาอยู่ในตัวอย่างเงี้ยก็ตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่มีเสน่ห์มาก เป็นเสน่ห์ของการกระทำ เช่นคุณอาจจะแต่งตัวดี แต่งตัวเรียบร้อย แต่งตัวเรียบๆ แต่ว่ามันดูมีเสน่ห์ให้คนอื่นได้เห็นนะคะ เวลาคุณทำงานคุณอาจจะแบบเสยผม คุณอาจจะแบบ presentation เก่งมากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ก็ยอมรับเลยว่าคนนี้กองเนี้ยเป็นกองที่ค่อนข้างที่เหตุผลสูง และไม่ค่อยใช้ emotional นะคะ เก่ง พูดเก่งมาก เจรจานู่นนั่นเนี่ย คือ ทุกคนยอมรับยกลุกขึ้นปรบมือ มีความสามารถมากๆในการพูดนะคะ เรียนรู้ไว นะคะ แล้วก็ดูแลคนอื่นค่อนข้างดีนะจ๊ะ The Emperor นี่ มีความเป็นผู้นำสูงมากๆนะคะเผด็จการด้วย selfish นิดๆ ไม่นิดละมั้ง King กับ Queen ถือดาบออกมา เยอะเลยนะคะ เอาตัวเองเป็นจุดศูนย์กลางนะคะ แต่ในทั้งหมดทั้งมวลที่น้องอ่านมา มันไม่มีข้อเสียที่คุณจะไปทำร้ายคนอื่นเลยนะคะ ไม่มีเลยนะ บางครั้งอะสิ่งที่คุณพูดหรือสิ่งที่คุณทำอะไรลงไปอะแบบ เหมือนเป็นคนที่ ไม่ได้ตั้งใจหรอก ให้คนอื่นมองแย่ ให้คนอื่นมองคุณในทางที่ไม่ดีอะแต่คนพวกนั้นอะเขาตัดสินคุณอาจจากภายนอกไปเองประมาณนั้นนะคะแต่จริงๆคุณเป็นคนที่ ดูแลทุกคนได้ดีมากๆนะคะ แต่แค่ไม่ได้เป็นในลักษณะที่จะต้องมา ฉอเลาะใครหรือแบบเขาเรียกว่าไงเอาใจใครมากๆอะไรเงี้ยไม่ ก็เป็นคนใช้เหตุผลนะเนาะนะคะ ไม่ได้มาหวานหรือไม่ได้มาแบบ take care ใครแบบ เธอจะกินอะไรจ้าอะไรเงี้ยทำไม่เป็นนะคะ มีแต่ความซื่อสัตย์จริงใจตรงไปตรงมาไม่เย่อหยิ่งอะไรเงี้ยแค่นั้นเอง แล้วเป็นคนทรนงเลยนะรักศักดิ์ศรีโคตรๆนะคะ อย่างที่น้องเห็น ยอมหักไม่ยอมงอ ไม่ง้อใคร อารมณ์แปรปรวน มีเสน่ห์ ไม่หลายใจ โมโหแรง ชอบใช้กำลังนะในบางท่านน่ะนะคะ ประมาณนี้ ทุกคนมันมีเหรียญสองด้านหมดอะนะคะ ไม่แปลกที่เราจะมีข้อดีมากๆ แล้วเราก็จะมีข้อเสียที่คนอื่นรับไม่ได้ ไม่แปลกเลย เพราะน้องก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกันนะคะ แคร์คนที่เขารักเราดีกว่าทุกคนนะจ๊ะ ไป สู่กองสุดท้ายนะคะ กองที่3นะคะ กองสีเขียวกองนี้นะคะ อ่ะ ดูซิว่า เขาคนนั้นของคุณนะคะ เขาพูดถึงคุณกับคนอื่นว่ายังไง เขาพูดถึงคุณกับคนอื่นว่ายังไงคะ 1เหรียญนะคะ เขามองว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่หาเงินเก่งมากนะคะ ขายเก่ง ขายของเก่ง ถ้าเป็นเซลล์เป็นอะไรอย่างเงี้ย ก็คือแบบ นะ ได้ค่านายหน้าเยอะนะคะ 3ดาบ คุณเนี่ยอาจจะเป็นคนที่ขี้ระแวงหรือขี้กลัว อาจจะเคยผ่านเรื่องราวรักสามเศร้ามาก่อนนะคะ 5เหรียญ เขามองว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ขาดในเรื่องของความอบอุ่น หรือการเติมเต็มความมั่นคงทางจิตใจนะคะ เป็นคนน่าสงสารนะ คุณเนี่ยเป็นคนน่าสงสารในสายตาเขามากๆนะคะ เขามองว่าคุณเองเนี่ย เป็นคนที่เขาเรียกว่าไงอะ 1ยังดูอ่อนต่อโลกอยู่ 2 ก็คือ เป็นคนที่เด็ดขาดนะคะ ชัดเจนในจุดยืนของตัวเอง แต่จุดเด่นของกองนี้ก็คือเป็นคนที่หาเงินเก่งมากๆนะคะ แต่ในขณะเดียวกันคือไม่สามารถเจอรักที่แบบแฮปปี้เลย เหมือนเขามองว่าคุณน่าสงสาร คุณจะเจอเรื่องผิดหวังมาเยอะ นู่นนั่นนี่นะคะ โดนหักหลังบ้าง โดนโกงบ้าง อะไรอย่างเงี้ย ประมาณนั้น เป็นคนที่น่าสงสารน่ะ เหมือนเป็นคนที่ถูกทอดทิ้ง ขาดความอบอุ่นอะไรประมาณนั้นน่ะนะคะ เป็นเด็กที่ค่อนข้าง น่ารัก กระฉับกระเฉง สดใสร่าเริง แต่ในขณะเดียวกันคืออีกมุมหนึ่งของคุณคือคุณเป็นคนที่น่าสงสารสำหรับเขามากนะคะ Judgment คุณน่ะเป็นคนตรงไปตรงมานะคะ จุดยืนชัดเจน Hangman <laughs> ยึดติดกับเรื่องบางเรื่องในอดีตมากเกินไปจนทำให้ตัวเองเจ็บอะเป็นคนใจดีด้วยนะคะ ใจดีจนตัวเองแบบ เดือดร้อนก็มีกองเนี้ย กระตือรือร้นนะคะ เป็นคนที่มีไฟในตัวเองตลอดเวลา ชอบทำนั่นทำนี่เป็นคนขยันนะคะ ดูแลใจเอาใจใส่แฟนดีมากๆนะ แต่ในขณะเดียวกันก็คือคุณมีความลังเลโลเลในใจตัวเองสูง เป็นคนเจ้าชู้ด้วยในสายตาเขา คุณดูมีช้อยส์เยอะค่ะ คุณดูแบบเป็นคนที่ เลื่อนลอยจับต้องอะไรได้ยาก เหมือนแบบถ้าคุณมีความฝันหรือว่าอะไรเงี้ย คุณจะไม่ค่อยลงมือทำอะแต่คุณจะพูดเยอะ คุณจะคิดเยอะอะไรแต่คุณจะไม่ค่อยทำเท่าไหร่ ในขณะเดียวกันก็คือ คุณเป็นคนที่ตรงไปตรงมามากนะ ไพ่ควีนถือดาบขึ้นมานะคะ ไม่ค่อยง้อใครเท่าไหร่ เป็นผู้ใหญ่ที่มีความมั่นใจในตัวเองสูงมากๆนะคะ มีความเป็นเด็กอยู่เหมือนกัน มีเสน่ห์ เจ้าชู้ แชทเก่ง คารมดีนะคะ แล้วก็เป็นคนหยิ่งทะนงในตัวเองด้วย หยิ่งในที่นี้คือไม่ชอบวุ่นวายกับใคร ใครไม่รู้จักเราเขาจะมองว่าคุณแบบหยิ่งเนาะ แบบไม่ค่อยแบบอันนี้กับใครอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่จริงๆแล้วไม่ คุณชอบ คือในมุมอีกคน มุมอีกมุมหนึ่งของเรา เราเป็นคนชอบรักความสงบ เราพอใจกับการที่เราได้อยู่ตัวคนเดียว กองนี้มีลักษณะคล้ายเป็น introvert นิดนึงนะคะ ไม่ค่อยเข้าสังคม เท่าที่น้องเห็น ชอบการเดินทางด้วยนะ เอาแต่ใจค่ะ ช่างเลือก ช่างติ ไม่ค่อยอยากมีแฟนเท่าไหร่อะไรประมาณนี้ เป็นคนที่มีเสน่ห์ในตัวเองหนักมาก เก่ง ทำงานเก่งนะคะ แต่ในขณะเดียวกันคือชอบมองโลกในแง่ร้าย หรือชอบมองสิ่งอะไรที่มันแบบ ทำไมชีวิตฉันเศร้าจังเลย ทำไมชีวิตฉันโชคร้ายจังเลย อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณน่ะเย็นชาสำหรับเขานะคะ แล้วก็เป็นคนมีกำแพงด้วยนะคะ ไม่ค่อยไว้วางใจใครง่ายๆนะ มีตัวเลือกเลือกเยอะเลือกมาก มีคนเข้ามาจีบ เพราะ personality ของคุณหรือว่าแบบข้างนอกของคุณเนี่ยมันทำให้คนอื่นดึงดูดเข้ามา แต่จริงๆแล้วอ่ะคือคุณอ่ะเป็นคนที่แบบมีแฟนยากอะไรประมาณนี้ เป็นคนดวงแรงด้วยนะ ถ้าผู้ชายหรือผู้หญิงที่เข้ามาในชีวิตอ่ะ ไม่ใช่แบบ มีชะตาชีวิตที่แบบ energy หรือเข้มข้นกว่าพลังงานดีกว่า คือไปกันต่อได้ยากมากๆ The Sun คือคุณเป็นคนที่ ไม่ค่อยมีความลับอะไรแล้วนะคะ เป็นคน คิดอะไรจะพูดก็พูดโผงผาง ใช้คำนี้ดีโผงผางด้วยในบางท่าน ใจร้อนค่ะ มีชื่อเสียงนะ เท่าที่น้องเห็นในบางท่านมีชื่อเสียง มีความมั่นใจในตัวเองสูงมาก สูงมาก ร้อนแรงนะคะ เป็นคนร้อนแรง เผาตัวเองไม่พอ เผาคนอื่นได้ด้วยเช่นกันนะคะ เอาจริงๆอ่ะ คือ energy คุณอ่ะ เป็นดวงเมตเป็นดวงผู้ใหญ่เมตตามหานิยมในสายตาเขาอ่ะ คือคุณดูเหมือนแบบใครๆก็อยากจะเข้ามาหา อยากจะเข้ามาอะไร ยืนอยู่เฉยๆก็แบบมีผู้ใหญ่มาเมตตาเอ็นดูอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ประมาณนั้น แล้วก็เป็นในลักษณะที่ธาตุไฟสูงสูงนะคะ เมษสิงห์ธนูกองเนี้ย นะคะ Magician สี่เหรียญในบางท่าน คุณกลัว เสียของรัก ห่วงของเนาะ ขายของเก่งค่ะ คล้ายๆกองที่2แล้วก็ตามทันได้ยากอยู่เหมือนกัน เป็นคนพูดอะไร หลายๆครั้งคือคนเข้าไม่ถึงคุณ เพราะคุณมีหลายบุคลิกเหลือเกิน Magician กับไนท์ถือถ้วยหน่องมองว่า เป็นนักขายที่ดี เป็นนักพูดที่ดีนะคะ เป็นนักจีบ นักเตาะที่ดีเช่นเดียวกัน เป็นคนชอบเอาชนะในบางท่าน The Fool เป็นคนลันลาและอิสระ แล้วก็ไม่ชอบยึดติดอยู่กับใคร ชอบยึดติดอยู่กับสิ่งที่เลวร้ายในชีวิต แต่ว่าไม่ชอบผูกติดอยู่กับใคร ไม่ชอบให้ใครมา control ไม่ชอบให้ใครมาเรื่องนี้ ถ้าให้ใครมา control ในชีวิตคุณ คุณจะรู้สึกว่าคุณไม่เป็นตัวของตัวเอง คุณจะรู้สึกว่าคุณจะเสีย safe zone ของคุณไป คุณไม่ได้ตั้งใจที่จะเจ้าชู้โดยกำเนิดหรือในสายเลือด แต่บทเรียนที่ผ่านมาในชีวิตคุณ มันทำให้คุณต้องรู้สึกว่า เฮ้ย เราต้องเห็นแก่ตัวนะ เฮ้ย เราต้องปกป้องตัวเองนะ เฮ้ย เราต้องเป็นคนใจร้ายนะ เนี่ยคือสิ่งที่เราสัมผัสได้จากไพ่กองที่3นะคะ ก็เป็นประมาณนั้นนะจ๊ะ ก็มีความคล้ายๆกันอยู่ใน3กอง เพราะมีไพ่ที่ซ้อนออกมา ไพ่ที่ซ้ำออกมา คล้ายๆกันเลยนะคะ น้องมองว่ากองนี้หาเงินเก่งและฐานะค่อนข้างดี นะจ๊ะ โปรไฟล์เลิศนะคะไปแล้วนะ เพื่อนๆทุกคนอย่าลืมค่ะ กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกดไลค์ให้ด้วย แล้วก็ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ดีๆนะคะที่ คอมเมนต์ให้หน่องได้อ่านตลอดหน่องอ่านตลอดนะคะ ยินดีค่ะที่ได้เข้ามาพบกันถือว่าเป็น timing ที่ดีที่ทำให้เราสองคนมาเจอกันนะคะ ไปแล้วค่ะทุกท่านเดี๋ยวไปเจอกันใน episode หน้านะคะบ๊ายบาย